สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดถูกใจใน IG กันนะคะ ขั้นตอนจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่อันแรกกันได้เลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถไปลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้าใช้งานไปครั้งแรก ก็สามารถไปลงชื่อสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินด้วย Google ตรงนี้ได้เลยนะคะ นอกจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เติมเงิน ก็สามารถเติมเงินได้ตรงบริการเติมเงินตรงนี้เลยนะคะ และช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือก สาม ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองก็จะเป็น True Money Wallet ช่องทางที่สามก็จะเป็น Cryptocurrency นะคะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการ แล้วก็ไปที่เติมเงินได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดถูกใจใน IG กันนะคะ ต่อมานะคะเราจะไปเลือกตรงหมวดหมู่กันนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกหลากหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาหาคำว่าถูกใจกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของบริการ ก็เพื่อนๆจะเลือกอันไหนก็ได้นะคะ หรือจะเลือกตามเรากันก็ได้นะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะ แล้วก็จะกลับไปที่หน้า IG กันนะคะ แล้วเราก็จะไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์นะคะ คัดลอกเสร็จแล้วเราก็มาวางลิงก์กันเลยนะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของจำนวนนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นจำนวน หนึ่งร้อย นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราก็จะอยู่ที่ สองชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที จะมีค่าใช้จ่ายไม่ถึง หนึ่ง บาทเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดสั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเช็คดูกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรา ก็คือระบบนะคะกำลังดำเนินการให้เราอยู่นะ ต่อมานะคะในการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์แล้วก็แชร์ต่อให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์นะคะ แล้วก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาทกันด้วยนะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังพบเจอกับปัญหา ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอตรงติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ในส่วนของหมวดหมู่นะคะ ก็จะมีออเดอร์นะคะ มีการชำระเงินแล้วก็อื่นๆ ถัดมาการแจ้งปัญหานะคะ ก็จะมีขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอด ยกเลิก แล้วก็อื่นๆนะคะ ในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกเลขออเดอร์ของเราจากตรงนี้ แล้วเราก็นำมาวางได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของข้อความ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เช่นกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดที่ส่งตั๋วกันได้เลยนะ ต่อมาแล้วก็จะกลับมาที่หน้า IG กันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดถูกใจของเราก็มีอยู่ หกสิบเจ็ด คนนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดถูกใจของเราจะเพิ่มขึ้นหรือยัง ตอนนี้นะคะยอดถูกใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะ และในวันนี้หากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ